อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
เจื้อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะยังบ่เข้าใจหรือว่าฮู้ในเรื่องรายละเอียดการใจ๊สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรนะเจ้าวันนี้โอกาสดีเลยนะเจ้าในรายการเจ้านี่ที่ภาคเหนือช่วงสนทนาในวันนี้ทางรายการเจ้าก็ได้รับเกียรตินะเจ้าจากคุณรัตนกุลโพธิผู้อำนวยการสำนักกิจการสาขาภูมิภาคที่1เจ้า
เจ้า
และอีกหนึ่งท่านนะเจ้าท่านคุณพรสวรรค์สมานหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เจ้า
มาร่วมอู้จ๋าในรายการของเราในวันนี้เจ้าสวัสดีเจ้าทั้งสองท่าน
สวัสดีเจ้
สวัสดี
เจ้า
าต้อนรับเข้าสู่เจ้านิติภาคเหนือโต้ยนะเจ้า
ครับ ครับ
อย่างตีคุณสมสกุลบอก บางทีเนี่ยถ้าอู้ถึงพี่น้องเกษตรกรเฮาบ่ค่อยได้คุ้นกับกองทุนฟื้นฟู
แม่น
แต่พี่น้องเกษตรกรเองเปิ้นน่าจะฮู้จัก เปิ้นน่าจะคุ้นเคยกันเนาะ
ฮู้เลยแหละ แม่นแม่นนะเจ้า
ก่อนที่เฮาจะไปอู้ถึงรายละเอียดของการเลือกตั้งในเตือนเนี่ยอยากจะให้อู้ถึงบทบาทภารกิจของเฮาว่ากองทุนเฮาเนี่ยทำหน้าที่อะหยังพ้องเนี่ยเจ้า
ครับก็ก่อนอื่นก็จะพูดถึง ที่มาที่ไปของกองทุนนิดนึงนะครับ
เจ้า
เจ้า
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเนี่ยเกิดขึ้นจากพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรปี 2542 นะครับอันนี้ก็เกิดจาก การปัญหาของพี่น้องเกษตรกรนะครับ
เจ้า
ในยุค 40 ที่ต้มยำกุ้งนะครับแล้วก็ต้องการที่จะฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรก็เกิดพระราชบัญญัตินี้ขึ้นนะครับแล้วก็ในปี
อ่า
44 ก็มีพระราชบัญญัติเพิ่มเติมเข้ามานะครับเรื่องของการจัดการหนี้ของเกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้น ภารกิจหลักๆของกองทุนฟื้นฟูจริงๆเนี่ยคือมี2ภารกิจก็คือ
เจ้า
เจ้า
ภารกิจเรื่องของการฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรนะครับแล้วก็การจัดการหนี้ให้เกษตรกรนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องหลักที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรจริงๆมาในระยะ
เจ้า อื ม
เปลี่ยนผ่านมาในระยะหลังนี้จะเป็นเรื่องของหนี้สินนะครับซึ่งหนี้สินนี้เราซื้อหนี้ไปประมาณ10,000
เจ้า
กว่าล้านนะครับแล้ว
โอ
นะครับซึ่งแน่นอนว่าในกฎหมายเรานี่ก็เมื่อซื้อหนี้ไปแล้วก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการ
้
ฟื้นฟูอาชีพนะครับซึ่งปัจจุบัน
อืม
ในสองเรื่องนี้นะครับก็เมื่อเวลาซื้อหนี้ให้แล้วนะครับก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแล้วก็ ในเรื่องของดอกเบี้ยและค่าปรับนี่จะไม่มีนะครับแล้วก็
อ๋อ
มีระยะเวลาของการผ่อนชำระ 20 ปี
อ
นะครับอันนี้จะเป็นปืระโยชน์กับทางพี่น้องเกษตรกรเพราะเราต้องการให้การฟื้นฟูอาชีพได้ในระยะที่เป็นหนี้อยู่
ม
อ
นะครับ
ื
มัน
ม
ก็เลยเป็นประเด็นนี้มานะครับประมาณนี้
เจ้า
คำว่าซื้อหนี้ให้นี่
อืม
ครับ
คือพี่น้องเกษตรกรต้องไปกู้สถาบันทางการเงิน
ครับ
แล้วเขาเป็นคนไปจะได้ฮื้อเจ้า
ครับก็ใน เรื่องของ ระเบียบของการซื้อหนี้นะครับก็คือว่าต้องเป็นหนี้นะวัตถุประสงค์เพื่อการเกษตรนะครับอยู่ใน
ในระบบ
อ๋อ
สถาบันการเงิน
เจ้า
นะครับเช่นธนาคารเช่นสหกรณ์ธกสอะไรพวกนี้นะครับหรือว่า
อ่า
อ๋อ
โรงงานน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับ
เจ้า
ก็ไป เกษตรกรเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมีเรื่องของการขึ้นทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่เรียนไปแล้วว่า เกษตรกรที่เป็นสมาชิกจะต้องไปขึ้นทะเบียนองค์กรก่อน
เจ้า
ซึ่งจะต้องขึ้นเนี่ยก็คือว่าต้องขึ้น
อืม
ไม่น้อยกว่า50คนนะครับรวมตัวกันในการที่จะ
อ
อ๋
ขึ้นทะเบียน
ืม
อ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเกษตรกรก็ต้องไปขึ้นทะเบียนหนี้อีกนะครับนั่นแหละจะเข้าสู่กระบวนการในการจัดการหนี้ ถึงจะเข้าสู่กระบวนการจัดการหนี้
คือญานี่บ่ได้ญาเป็นรายคนแต่ทำเป็นรายกลุ่มกะ
โอ้
กลุ่มครับ
เจ้า
ครับ
อ๋อกลุ่ม
ต้อง 50 คน
50 คนขึ้นไป
ขึ้นทะเบียนองค์กรเป็นกลุ่มค่ะ
อ่
ครับ
แต่
า
เจ้า
ขึ้นทะเบียนหนี้เป็นรายคน
เป็นรายบุคคล
อ่า
อ๋อเปิ้นมีขั้นตอนอยู่
คือมา เป็นกลุ่มก่อนแต่เวลา
ก่อนใช่
ใช่ครับ
จัดการหนี้ปัญหาอย่างคือรายคน
รายบุคคลค่ะ
รายบุคคลแต่จะต้องสัมพันธ์กับทางกลุ่ม
อ๋อ
เพราะมันจะเข้าไปสู่กระบวนการฟื้นฟู
อื
อ่า
อาชีพ
ม
ยอดที่มีการช่วยเหลือไปนี่นับหมื่น
หมื่นล้าน
หมื่นราย
ล้านโอ
ครับผม
ทั่วประเทศ
หมื่นล้านบาท
้
นะ
โอ้โห
อันนี้คือทั่วประเทศ
ทั่ว
ทั่วประเทศ
เลย
ประเทศค่ะ
ครับครับ
ก็เจ้า และแต่ระยะเวลาในการชำระเนี่ยตะกี้ตีบอกมันก็เจ้าเขาจ่วยไปประมาณหมื่นล้าน
ครับ
แต่ในการผ่อนชำระมันแค่20 ปีต่อรายบุคคล
แล้วแต่ครับบางท่านก็แล้วแต่คือ ที่พูดถึงนี้คือระยะเวลาเงื่อนไขเวลาว่าถ้ายาวที่สุดเนี่ยก็คือ 20 ปีแต่บาง
ถึง 20 ปี
อืม
ท่านอาจจะ
เร็วกว่านั้นก็ได้
5 ปี10 ปีแต่ว่าแน่นอนว่า เมื่อรับการชำระหนี้แล้วจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเนี่ยต้องอยู่กับกองทุนเนี่ยไม่น้อยกว่า5 ปี
อ่
อื
เพราะว่าจะ
ม
า
ต้องมีการฟื้นฟูอาชีพก่อน นะครับเพื่อที่เขาจะได้เงินไปชำระหนี้
เจ้ามันจะได้สอดคล้อง
อันนี้ของเขานี่ดูแลภาคเหนือตึงหมดเลยก็เจ้า
อืม
พอจะดูแลทั้ง17จังหวัดในภาคเหนือเ
17จังหวัดภาค
ค่ะ
พราะฉะนั้นในโครงสร้างเนี่ย
เหนือ
มันจะแบ่ง ส่วนของการบริหารนะครับก็คือว่าในส่วนกลางนี่ก็จะเป็น6สำนักแล้วก็ส่วนภูมิภาคก็จะเป็น4สำนักนะครับมี
อืม
เหนือกลางใต้แล้วก็ ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
แต่ปีน้องเกษตรกร
อืม
ก็บ่ได้เข้ามาอยู่ในกองทุนเฮาทุกคนแม่ก็เจ้า
ใช่ครับสมาชิกของเราในทั้งประเทศเนี่ยประมาณ5ล้านกว่า
ใช่ค่ะ
อ
เจ้า
นะครับที่ขึ้นทะเบียนอย่างที่ผมเรียนไปแล้ว
ืม เจ้า
แล้วก็ของภาคเหนือเนี่ย1,300,000กว่าคนเศษนะครับ
อ่า
อื
นะอันนี้แต่ว่าถ้าเป็นมูลหนี้เนี่ย
ม
ประมาณแสนที่ขึ้นทะเบียนนะของภาคเหนือนะ179,000กว่ารายแต่ว่ามูลหนี้เนี่ย42,000 ล้านซึ่งอันนี้เราจะต้องเป็นภาระในการที่จะ
อื ม
เข้าไปสู่กระบวนการในการที่จะ ให้ผู้แทนเนี่ยเข้าไป เป็นนโยบายในการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างไร
โอ
อื
นะครับ
้
ม
อันนี้ก็คือ
เนี่ย
เบื้องหลังนะครับในการที่จะพูดถึงภารกิจ
อันนี้คือการทำงานของเฮา
อ่า
แล้วก็ มันก็จะเชื่อมโยงมาถึงเรื่องทำไมเลือกผู้แทนเกษตรกรไปทำไม
อ่
เออ
เพราะนี่คือในเรื่องหลักที่จะต้องไปคุย
า เจ้า
กับรัฐบาลแล้วก็จะไปเสนอว่าเรื่องการ จะได้เงินมาเท่าไหร่ในการฟื้นฟูได้เงินมาเท่าไหร่สำหรับการซื้อหนี้
อืม อู้ก็คือเป็นปากเป็นเสียง
อืม แม่นละ
สะท้อนปัญหา
ใช่เจ้า
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ฮื้อกับพี่น้องเกษตรกร
เกษตรกร
ครับ
โอ
ก็คือตัว้แทนเกษตรกรนั่นเองเจ้า
อืมที่เขาจะอู้กันวันเนี้ย
อืม แม่น
เจ้า
เพราะบางที
เจ้า
ใช่ครับ
เนี่ยพี่น้องเกษตรกรบอกว่าเอ๊ะราคาข้าวโพดมันตกต่ำราคายางตกต่ำแต่เฮาอู้อยู่ต่อเอีย
แม่น
ค่ะ
ครับ
คือแบบบ่ได้รับการแก้ไขคือบ่มี
ครับ
เจ้า
ใครฮู้แต่ตัวแทนของเกษตรกรที่เขาจะอู้กันวันเนี้ย
ครับ ครับ
ที่เขาจะมีการเลือกตั้งเนี่ย
เจ้า
เปิ้นจะไปทำหน้าที่แทนเฮา
ทำหน้าที่
ค่ะค่ะ
อื
อ่า
นะครับทั้งสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นเชิงนโยบายก็คือว่าจะทำยังไง
ม เจ้า
นะครับในเรื่องของการของงบประมาณในเรื่องของ
เจ้า
อืม
การมาฟื้นฟูอาชีพยังไงในเรื่องของจัดการนี่ยังไงแล้วในส่วนหลังก็คือว่า
อืม
ผู้แทนเหล่านี้ในแต่ละภูมิภาคก็จะมาดู พี่น้องเกษตรกรในแต่ละภูมิภาคอีก
เจ้า
โอ้
นะครับ
ที่ว่าถ้าเป็นผู้แทนเกษตรกรนี่คือไข แล้วเข้าไปทำหน้าที่ไอหยังแบ่งออกมาให้เป็นแบบหันชัดๆอีได้ก็เจ้า
ได้ครับ
อ่า
ก็คือในเราพูดถึงโครงสร้างของคณะกรรมการก่อนนะครับว่าของกองทุนมีโครงสร้างกรรมการอยู่3คณะด้วยกันนะครับโครงสร้างแรกเนี่ยก็คือว่าเขาเรียกว่าคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรอันนี้มีอยู่41ท่าน
เจ้า เจ้า
โดยมีนายกเป็นประธานนะครับ
อืม
อืม
แล้วใน20คนเนี่ยที่เป็นสัดส่วนของผู้แทนเกษตรกรตามซึ่งก็จะต้องแบ่งตามสัดส่วนของภูมิภาคนะครับภาคเหนือก็จะได้5คน
เจ้า
อืม
นะครับภาคอีสานก็จะได้7เหนือภาคอีสานคือใต้กับกลางนี่ก็จะเป็นภาคละ4คนก็รวมแล้วเป็น20คนอันนี้คือ
อ
อืม
โครืงสร้างนะครับแล้วภาระหน้าที่ก็ได้คุยไปแล้วนะครับคราวนี้
ม
ตัวที่ชัดๆก็คือว่าในแต่ละภูมิภาคเนี่ย เขาเรียกว่าเขต นะ17จังหวัดนี่ก็คือเป็นเขตเลือกตั้ง
เจ้า
ที่จะต้องเลือก ทั้ง5ท่านนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าเขตเลือกตั้งไม่ได้เป็นจังหวัดเหมือนเลือกตั้งทั่วไปนะครับ
บ่ได้แยกออกมาเป็นจังหวัด
<laughs> ไม่ได้แยก
แต่ 17จังหวัดคือ1เขต
1 เขต
ในเขตค่ะ
อ่า
เพราะนั้นเขตนี้ทุกจังหวัดนะครับก็จะ
ก็จะมี
สามารถเลือกได้ซึ่งปีนี้เรามีผู้มาสมัครอยู่28ท่านเพราะ
28
อืม
ฉะนั้นในสัดส่วนที่ภาคเหนือจะได้เนี่ยก็คือว่าเกษตรกรสมาชิก1,300,000เนี่ยจะต้องไปลงคะแนน
คน
อ่
โอ
นะครับ
้
า
1,300,000จะต้องไปลงคะแนนนะครับแล้วก็จะเรียงคะแนนลำดับจากที่1ถึงที่ 5นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะยากนิดนึงตรงที่ว่าหน่วยเลือกตั้งของเราเนี่ยมันไม่
อื ม
เจ้า
ได้มีทุกหมู่บ้าน
อ่าเนี่ย
เจ้า
มันไม่มีทุกหมู่บ้านแต่ของเราเนี่ยมันมีอยู่
ปัญหา
1,248 หน่วยซึ่งอันนี้เราจะตั้งอยู่ที่ระดับตำบล
อื
อ
นะครับเพราะ
ืม
ม
ฉะนั้น หน่วยหนึ่งก็จะมีผู้มาเลือกผู้มีสิทธิ์มาเลือกตั้งเนี่ยก็ประมาณ 1,100 1,200 1,300 แล้วแต่บางพื้นที่ที่เป็นภูเขาอาจจะ500 600ก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือว่า เราไม่ได้ตั้งอยู่ในระดับหมู่บ้าน
เจ้า
แล้วก็เราตั้งอยู่ในระดับตำบลเป็นส่วนใหญ่
อื
อ๋อ
นะครับแล้วก็
ม
การเลือกตั้งก็จะเป็นเฉพาะของสมาชิกเราอีกนะครับตอนนี้นำเรียนกับพี่น้องว่าบางทีบางคนเอาเราเป็นเกษตรกรทำไมไม่มีชื่ออัน
อืม
อ่าแม่นเจ้า
นี้ ไม่ได้นะครับมันเป็นเฉพาะเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกับกองทุน
เกษตรกรที่จะมีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคือเกษตรกรตีอยู่
อืม
ที่
ในกองทุนเฮาถูกต้อง
ใช่ครับ
ถูกต้องเจ้า
กับเจ้า
ใช่ครับ
ต้องเป็น
อย่างที่เรียน
อ้าว
เกษตรกรที่
แล้วว่าอีกภาคเหนือเนี่ยประมาณ1,300,000 คน
อืม
อื มบ่ใจว่าเหมือนการเลือกตั้งอัน
แต่
ทั่วไปเจ้า
นายกทั่วไปหรืออะไรอย่างนี้
ถูกต้องเจ้า
ใช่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 ครับ
บ่ใจนะเจ้า
คนที่จะมีคุณสมบัติจะไปเลือกได้ต้องเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเท่านั้น
กองทุน
อ
เจ้า
อ๋อ
ื ม
แล้วเวลาการทำงานการแก้ไขปัญหาก็คือเปิ้นก็จะดำเนินการแก้ไขปัญหาให้สมาชิกที่อยู่ในกองทุนถูกต้องก็เจ้า
เท่านั้นถูกต้องเจ้า
อ๋
โอ้ย
ใช่ครับ
อย่างสิทธิ์
อ
อืม
ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะมีสิทธิ์ในพรบกองทุนฟื้นฟูอยู่3สิทธิ์นะเจ้า
อืม
สิทธิ์ที่1คือสิทธิ์เลือกตั้ง
เจ้า
สิทธิ์ที่2คือสิทธิ์จัดการหนี้สิทธิ์ที่3ก็คือสิทธิ์ฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพตามที่ท่านผอ.
อืม
ได้นำเรียนเบื้องต้นนะเจ้า
สามซิทด้วยกัน
นี่คือสิทธิ์ของเปิ้ลเจ้า
จะอี้ก็ดีกะเจ้าแม่นก็เพราะว่าไม่เคว้งคว้างเฮามีตีปึ้งอ่ะ
เจ้า เจ้า ค่ะ ถูก
แม่น
แม่นก็แบบ
ครับ
เจ้า
นี้แต่ว่าเฮาก็อยากให้เกษตรกรได้มาขึ้นทะเบียนตวยกันอย่างอี้เนาะมันจะได้ดูแลกันทั่วถึงตวย
เจ้า เจ้า
คือการขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
เจ้า อืม
นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าถ้าลงลึกไปถึง การฟื้นฟูอาชีพอันนี้พี่น้องเกษตรกรจะต้องรวมตัวกัน นะครับเขียนเป็นโครงการขึ้นมา
เจ้า
อืม
ตามความต้องการของเกษตรกรนะครับเพราะว่ากองทุนไม่ได้มีนโยบายว่าให้ทำนั่นทำนี่
อืม
แต่เกษตรกรรู้แล้วว่าอะไรล้มเหลวนะครับอะไรที่เกษตรกรทำแล้วรอดแล้วก็สำเร็จนะครับอันนี้เกษตรกรต้องรวมตัวกัน
อ่า
อื
นะครับว่าเขาจะทำอาชีพอะไรก็เขียนโครงการมานะ
ม
อื
ครับอันนี้ก็จะช่วยพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นบทบาทเหล่านี้แหละนะเป็นเรื่องสำคัญและสิทธิของพี่น้องเกษตรกรก็คือว่าใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเอาทำไมเป็นสมาชิกไม่ได้
ม อืม
อันนั้นมันเกิดจากที่องค์กรกับสมาชิกเนี่ยจะต้องร่วมมือกัน ใน
เจ้า
อืม
การที่จะมาที่ถ้าเชียงใหม่ก็มาที่เชียงใหม่
ใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ ค่ะ
มาพูดมาคุยที่ว่าเช่นเรื่องหนี้สินมีไหมถ้าหนี้สินมี
อ่า
เป็นต้นหนี้สินที่เป็นหนี้เร่งด่วนหนี้สินที่ถูกศาลพิพากษาถูกบังคับคดี เหล่านี้นะครับจะต้องมานะครับแล้วก็ ประเด็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญของกองทุนก็คือการรักษาที่ทำกินนะ
เจ้า
ให้กับพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าแม้แต่ ที่ดินที่มันหลุดมือไปแล้ว ถ้าบุคคลที่3เนี่ยเขาต้องการที่จะขายเนี่ยเราก็สามารถที่ไปซื้อที่ดินกลับมาให้พี่น้องเกษตรกรได้
โอ
โอ้้
ใช่
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
ที่เราต้องการรักษาที่ทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้น
อื
ถ้าท่านใช้
ม
ถ้าท่านดูแล้วว่าสิทธิ์ของท่านมีอย่างนี้นะท่านก็มาเลือกตั้ง
เจ้า
นะเลือกตั้งแล้วก็เลือกผู้แทน ที่จะไปทำหน้าที่แทนท่าน
แตนเฮา
ใ
อ่า
อืม
ห้เป็นผู้แทนดีๆแล้วก็ให้ผู้แทนที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเป็นต้น
เจ้า
ที่ ผู้แทนที่อยู่ในภาคเหนือของท่าน
อ
เจ้า
นะครับอันนี้ก็จะ
ืม
เป็นเรื่องที่มันเชื่อมโยงกันระหว่าง
อืม
ว่าภารกิจบทบาทหน้าที่แล้วไปถึงสิทธิ์ของการที่จะมาเลือกตั้งแล้วท่านก็ถ้าท่านได้คนดีใช่ไหมครับแล้วก็ท่านก็เป็นหนี้เป็นสินอยู่แล้วก็ต้องการฟื้นฟูอยู่ ผู้แทนเหล่านั้นในภาคเหล่านั้นก็จะมาดูแล
ก็จะมาช่วยเฮาอืม
ช่วย
ช่วยเหลือพวกท่าน
ปีน้องเกษตรกรตีจะต้องไปเลือกตั้งนอกจากอยู่ในกองทุนแล้วต้องมีคุณสมบัติจะได้ของเจ้าอายุกี่ปีขึ้นไป
เป็นสมาชิกกองทุนอย่างเดียวเจ้า
อ๋อได้หมดเลย
ได้หมดเลยถ้าเปิ้นขึ้นทะเบียนกับกองทุนฟื้นฟูแล้วนะคะ
ได้หมดเลย
อายุ 18ก็ได้เหมือนกัน
เจ้า
บรรลุนิติภาวะ
อ๋อ
บรรลุนิติภาวะแล้วไปจดทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูค่ะจ้ะอันนี้ก็คือผู้ที่มีสิทธิ์นะเรา
อืม เจ้า อันนี้คือผู้ที่มีสิทธิ์
ค่ะ
ส่วนผู้ที่
สนใจ
ลงฮับสมัครลงสมัคร
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีกี่คนก็เจ้า
มี28คนครับก็คือคุณสมบัติของผู้สมัครก็มาจากการเป็น
28 คน
สมาชิก
เกษตรกรนี่แหละครับที่ขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกก่อนนะ
อ่า
เพราะว่าไม่ใช่ว่าเกษตรกรทั่วไปแล้วมาสมัครเป็นมา รับสมัคร เป็นผู้แทนเกษตรกรได้ไม่ได้ต้องเป็นสมาชิกก่อน
มาได้เนาะเจ้า เพราะจะไม่เข้าใจการทำงาน
เจ้า
ใช่ครับ
ค่ะ
ของกองทุนเฮา
เขาจะต้องเป็นสมาชิก
อ่า
นะครับเขาจะต้องรู้ สิทธิหน้าที่บทบาทแล้วก็การช่วยเหลือของพี่น้องเกษตรกรด้วยเพราะว่าหลังจากนี้เขาจะได้ไปหาเสียงได้
แล้วกำนี่ในส่วนของผู้ตีสมัครเนี่ยเจ้าอย่างถ้าเขาเป็นเกษตรกรเป็น
เจ้า
ครับ
สมาชิกรุ่นใหม่อ่ะแล้วเขาเข้าไปเอ้าเขาจะเลือกใครดีล่ะเขาจะไปดูแบบผลงานคุณสมบัติเปิ่นได้ต่างใดอย่างเงี้ยเจ้าเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกเนี่ยเจ้า
ครับ
อันนี้ก็คือก็ต้องติดตามข่าวของแต่ละท่านเนาะ
อืม
อืม
เจ้าติดตามข่าวของแต่ละท่านหากท่านจะเลือกใครท่านก็ต้องรู้บ้างละอย่าง28คนเนี่ยเจ้าภาคเหนือเนี่ยก็ต้องมีบางรายบางท่านที่ได้รู้จักนะ
เจ้า ตีเอ๊ะเกยหันหน้าขาตากันมา
ใช
อยู่ใน
่ใช่
พร้อม
วงการ
ใช
อืม่
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เกษตรกรเหล่านี้เนี่ยส่วนถ้า
เป็น
ส่วนใหญ่เขารู้
ผมดูนะส่วนใหญ่เขาทำงานในแต่ละจังหวัดอยู่แล้ว
อื
แล้วเขาก็จะมีประวัติบางคนก็จะทำนาแปลงใหญ่ทำไอ้มะม่วงทำเลี้ยงโคอะไร
ม เจ้า
เขาก็จะรู้จักกันอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่นะถ้าเขาไปถ้าเขียนชื่อเข้าไปใน
ค่ะ
Google อย่างเงี้ยเขาก็จะมีประวัติพวกนี้อยู่แล้วโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะมีแต่ว่าณวันนี้เนี่ยก็คือว่าท่านสามารถที่จะติดตามไอ้ผู้
อื ม
มาสมัครได้เลย
เจ้า
ค่ะ
ว่าเขาจะมีประวัติของเขาอยู่
ตึง28คนนี่เนาะเจ้า
28คน
ใช่ครับ
ก็เซิร์ชเข้าไปพอเอ๊ะเฮาอย่าสมมุติว่าเฮาอยู่เจียงไฮ้เฮาอาจจะพอคนติอยู่บ้านเฮา
เลยเจ้า ได้ค่ะ เจ้า ค่ะ
คุณคนนี้เป็นยังไงบ้างโอเคพอตีจะไปทำหน้าที่แตนเฮาได้ก่อพอตีจะฝากความหวังไว้กับเปิ่นได้ก่ออีเนาะเจ้า
ครับ
เจ้า
ครับ
ก็ต้องไปศึกษาโดยส่วนใหญ่ก็จะฮู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เขาส่วนใหญ่จะรู้จักกัน
เพราะว่าอยู่ในวงการเดียวกัน
เพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยของทุนฟื้นฟูในแต่ละปี
เจ้า
ก็จะมีองค์กร สมาชิกต้นแบบอย่างที่ผมจัดนี่ก็คือจะมีองค์กรมา100-200 องค์กรมาพบปะกันใน
เจ้า
เจ้า
ภูมิภาคอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่
อืม
ผู้สมัครเหล่านี้ก็จะอยู่สังกัดอยู่ในองค์กรนะครับแล้วเขาก็จะพูดคุยทำความรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งเขาก็จะมีไลน์กลุ่มไลน์อะไรเขาก็จะแนะนำตัวเองไป
อืม
เท่าที่ไปดูนะไลน์บ้างเฟซบ้างอะไรพวกนี้
อ่าเปิดก็จะส่งข้อความไปสวัสดีครับผมตืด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 ลงสมัคร
เจ้า
ครับครับครับนะครับมีประวัติอะไรยังไง
หมายเลขอะหยังแนะนำตัวเก่า
โอ้ในส่วนของพื้นที่จังหวัดเจียงใหม่บัดเดี๋ยว
นะครับ
เจ้า
นี้ใกล้วันเลือกตั้งแล้วนะเจ้า
เจ้าเจ้า
ความพร้อมเป็นอะหยังจะได้มีกี่จุดอะหยังจะได้แล้วเจิญพ่อแม่พี่น้องไปใจสิทธิ์ได้ในจุดไหนของเจ้า
เจ้า ในของจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้ามีพี่น้องสมาชิกที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่140,000 กว่ารายนะเจ้า
เจ้า
และสำหรับหน่วยเลือกตั้งมีอยู่ทุกอำเภอ 25 อำเภอเฮามีอยู่
อืม
143 หน่วยนะเจ้าซึ่งแต่ละหน่วยนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากกรมการปกครองนะเจ้าเฮาเพราะว่ากองทุนฟื้นฟูเฮามี
เจ้า
กำลังน้อยนะเจ้าพนักงานเฮาก็มีน้อยเฮาขอความร่วมมือกับกรมการปกครองกรมการปกครองก็ได้จัดตั้งนะเจ้าหน่วยเลือกตั้งอยู่ในทั่ว ทุกอำเภอนะเจ้าแบ่งเป็นหน่วยๆนะเจ้าซึ่งตอนนี้เรื่องของการติดประกาศติดป้ายพร้อมกับรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทางอำเภอก็ได้ติดประกาศเรียบร้อยแล้วนะเจ้า
อ๋อ
เจ้า
เฮาขอความร่วมมือกับกรมการปกครองเนาะและในส่วนของการประชาสัมพันธ์ทางสำนักงานก็มีทั้งรถแห่นะเจ้ามีรถแห่เหมือนกับการเลือกตั้งใหญ่นะเจ้าแล้วก็มี
อืม อ่ามีเหมือนกัน
ไวนิลแล้วก็มี รายชื่อพี่น้องเกษตรกร ประสานงานกับทางผู้ใหญ่บ้านกำนันให้ทางผู้ใหญ่บ้านกำนันเป็นช่วยประกาศให้ตัวนะเจ้า
เจ้า อ๋ออันนี้คือในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ใจในจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดอื่นมี
เหมือนกันเจ้า
จุดที่จะต้องไปเลือกตั้งเหมือนเชียงใหม่จีก็เจ้าเหมือนกันเลย
เหมือนกันเจ้า เหมือนกันค่ะทั่วประเทศเราจะขอความร่วมมือกับกรมการปกครองเหมือนกันเจ้า
อื ม
คือในเรื่องประชาสัมพันธ์นี้อันนี้อยากจะพูดคุยนิดนึงนะครับเพราะว่า
เจ้า
จังหวัดที่ทำในลักษณะที่ส่งรายชื่อนะครับ ให้ไปตรวจสอบที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหรือว่าประกาศเสียงตามสายอันนี้จะได้ผลกว่าเพราะว่า
อ้าว
เปอร์เซ็นต์ของเรา ในครั้งที่แล้วในปี 62 นะครับมันมาใช้สิทธิ์ในภาคเหนือเนี่ย 29%แต่ปีนี้เนี่ย
อืม
สำนักงานกองทุนนะครับกับทางกรมการปกครองเนี่ย ก็มีเป้าร่วมกันว่า 35% เพราะฉะนั้นเนี่ย
เจ้า
ส่วนใหญ่นะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะไม่ทราบตัวเองเป็นสมาชิก
บ่ฮู้อีเนาะเจ้าอ๋อบ่ฮู้ว่าเป็นสมาชิกแล้วต้องไปใจซิทธิ์
<laughs> ก็เลย ครับ อันนี้ก็คือจะต้องประชาสัมพันธ์ไปยัง ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เจ้า
เจ้า
ที่ทางหัวหน้าสาขาจังหวัดเนี่ยเอารายชื่อไปให้แล้วเนี่ยท่านอีก 2-3 วันก็จะถึงแล้วเนาะแต่วันนี้ก็วันที่ 9 อีก 10 11 นี่ก็อีก 2-3 วันเนี่ยท่านก็จะประกาศทุกวัน
เจ้า
เจ้า
เกษตรกรสมาชิกก็จะได้ทราบว่าตัวเอง ว่าเป็นสมาชิกแล้วก็มาตรวจสอบรายชื่อแล้วเพราะ ท่านเหล่านี้จะต้องไปดูว่าจะต้องไปเลือกตั้งที่หน่วย
ไม่ไหน
เพราะว่าหน่วยไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านมันตั้งอยู่อาจจะตั้งอยู่ที่อบต.
อืม
อ่า
เทศบาลอะไรต่างๆเหล่านี้ท่านจะต้องไปตรวจสอบรายชื่อก่อนนะครับอันนี้ก็จะได้เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ไปด้วยเลยว่าให้
อ๋อ เจ้า
ให้ขอความร่วมมือกับทางผู้ใหญ่บ้านที่จะต้องประกาศรายชื่อสมาชิกของพวกเรานะครับ
เจ้า
อืม
เพราะว่ามันเป็นเลือกตั้งเฉพาะนี่มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นหน่อยเพราะบางหมู่บ้านอาจจะมี10 20 30 คน 50 คนอะไรประมาณนี้
ใช่
อืมอืมอืม
แต่ว่าอันนั้นก็คือว่าถ้าเขารู้ตัวเองนะครับในบรรยากาศเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าเขาสนใจคนนะเกษตรกรสนใจที่จะมาเลือกตั้ง
อืม
แต่ต้องให้เขาทราบว่าตัวเองอยู่มีรายชื่อไหมแล้วก็จะต้องไปเลือกตั้งที่หน่วยไหน
ต้องฮู้สิทธิ์ตัวเก่าก่อนนะ
แม่น
ใช่ครับ
เจ้า
เจ้าเนาะว่าเขาอ
ครับ
เจ้าเจ้าเจ้า
ยู่ในเขตไหนจะต้องไปใจสิทธิ์เขตไหนอะไรอย่างจะได้
แม่น
ครับ
แต่ไปเตอะเพราะว่าถ้าได้มาแล้วอย่างน้อยๆเปิ้นก็จะเป็นปากเป็นเสียงแตน
เจ้า
แม่น
เฮาได้เวลา
เจ้า
ครับ
มีปัญหาอย่างเปิ้นก็จะสะท้อนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ใช่ครับ
คือได้แก้ไขปัญหา
แม่น
การเลือกตั้งเข้าคูหากากี่ใบเจ้า
กะ กะเบอร์เดียวเจ้า
กาเบอร์เดียว
กาเบอร์เดียวใบ
กะเบอร์เดียว
ได้
ถึงจะได้
เดียว
มี
ห้าคนนะแต่ว่า
ค่ะ
อ่า
อันนั้นเขาเรียงลำดับแต่ว่าเราจะต้องไปเลือกตั้งคือเข้าคูหากาได้เบอร์เดียว
กาหนึ่งเบอร์เดียว
อ่
นะครับเพราะว่าส่
เบอร์เดียว
า
วนใหญ่เท่าที่ผมไปดูสถิติภาคเหนือนะบัตรเสียก็ประมาณเกือบ
โอ้
6%
อืม
เพราะเนื่องจากว่าไปกา
ลายเบอร์
สองเบอร์สาม
อ๋
ก็เจ้า
เบอร์
เจ้า
ชอบหลาย
อ
คนนี้ก็ฮักคนนี้ก็ชอบคนนี้ก็ใครได้นะเจ้า
คนก็ ก็
เจ้า
เอาก็เลยกาไปเยอะนะครับแค่หนึ่งเดียว
แค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
แค่หนึ่งเดียวเจ้า
อ่า
แล้วก็อีกอันก็คือเรื่องเวลานะ
เจ้า
อาจจะแตกต่างจากไอ้เลือกตั้งทั่วไป
เลือกตั้งใหญ่
เจ้า
เจ้า
เพราะว่าของเรานี่ 8.00 น. ถึง 15.00 น. ไม่ถึง
3 โมงเย็น
17 นะครับ
8 โมงถึง
อ๋
ไม่
3โมง
3
ถึง 3
อ
นะเจ้า
โมง 3โมงเย็นครับ
โมงเย็นเจ้า เจ้า
อันนี้จะต้องบอกกับทางสมาชิกนะครับ
อืม เจ้า
เตรียม
ไม่ต้องไปรอตอน5 โมงเย็น <laughs> เดี๋ยวจะไม่ทัน
<laughs> การเตรียมตัวไปเลือกตั้งแล้วเจ้าต้องเตรียมแค่บัตรประชาชนใบเดียว
ใช่ค่ะ
ครับ
ไปเลือกตั้งได้เลย
ได้เลยครับ
ใช้ได้เลยเจ้า
โอ
แล้วก็มันมีอีกอันหนึ่งโดยไทยดีนะหมายถึงวันนี้
้ เจ้า
อ๋อ
เนี่ยก็คืออยู่ในระหว่างที่รัฐมนตรีเซ็น
เจ้า
ลงนามอยู่ถ้าลงนามเสร็จก็เราถือมือถือไป
ใช้ได้
อ่า
เปิดไทยแอปไทยดีได้
ไทยดี
ดอก
นะครับ
เทคโนโลยีนะไฮโซขนาดเกษต
ใช่โซ
<laughs> สามารถเข้าไป
รกรบะเดล
ถือนี่ไปแล้วก็ไปเลือกตั้งได้
ก็ไปโชว์บัตรประชาชนในแอปได้
น่ะ
ได้ครับ
เลยเออเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ มีมาแล้ว
ก็เริ่มใช้มาแล้วครับเริ่มใช้มา
เริ่มใจมาแล้ว
เจ้า
บ้าง
อันขอสักหน้อยหนึ่งเจ้าถ้าไขตียังมีข้อสงสัยเพราะว่าบะเดี๋ยวนี้ก็จะเหลือแค่วันสอง
เจ้า
บ้านสว่างครับ
วันละ ก็วันติดนี่มันก็เจ้าก็จะมีการ
เจ้าเจ้า
ครับ
เลือกตั้งกันแล้ว
เจ้า
สงสัยข้อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของการไปใจซิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเจ้าเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
จะต้องโทรไปตีเบอร์ไหนติดต่อช่องทางไหนได้พ่องนะเจ้า
อ๋อ เจ้า ในส่วนของกองทุนฟื้นฟูเชียงใหม่เนาะ
เจ้า
ติดต่อไปที่เบอร์ 053 112 924นะเจ้าแล้วก็อีก
เจ้า
อืม
เบอร์หนึ่งคือ080 067 0125เจ้าอันนี้คือเบอร์โทรศัพท์ของสำนักงาน
อ๋อ
แต่อันนี้น่าจะเป็นของส่วน
เชียงใหม่
ครับ
กลาง
อันนี้ของส่วนกลาง
นี่
เนาะนี่เป็น
เจ้า
นี่ของส่วนกลาง
ของส่วนกลางนะ
ค่ะ
ครับอันนี้ติดต่อในเรื่องในการนั้นแต่ถ้าง่ายๆจริงๆวันนี้นะก็คือว่า
เจ้า เจ้า
ท่านสามารถไปตรวจสอบรายชื่อนะครับอยู่ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรทุกสาขาได้นะครับ
ได้ทุกจังหวัด
ทุก
แล้ว
ค่ะ
จังหวัด
ก็
ค่ะ
ของ หน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยนะครับ หรือว่าที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะครับ ก็จะมีรายชื่ออยู่แล้วก็สุดท้ายก็คืออยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ปอหลวงง่ายตี้สุดเจ้า
อืม
ไปง่ายที่สุด
คือไปหาปอหลวงใกล้ตี้สุด
มีไอ้หยัง
<laughs> ครับ
เจ้า
ไปหาปอหลวงนะขนาดแก๊สมดยังหาปอหลวงไฟดับก็
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่เจ้า
หาปอหลวง แล้วเรื่องเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรจะไปถามปอหลวงบ่ได้จะได้มัน
ครับ ต้องไปเลยครับไปเลยครับ
ไปหาปอหลวงได้
ก็
เพราะตอนนี้ก็ทราบว่าทางผู้ใหญ่บ้านกำนันเปิ้นก็ได้รับข้อมูลว่า
เลย เจ้า
เจ้า
ทางอำเภอก็ได้ประชุมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะเจ้า
เจ้าก็จะ
เจ้า
ครับ
ประชุมประจำเดือนใช่ใช่เจ้า
มีข้อมูลอยู่ในมืออยู่แล้วพี่น้องประชาชนเดินไปหา
ใช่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 
มีอยู่แล้วครับ
ก็จะมีคำตอบคือใต้สุดผอเจ้าเน้นย้ำวันและเวลาในการไปใจซิดแถมสักน้อยหนึ่งเจ้า
ครับ ก็เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับในภาคเหนือจริงๆก็ทั้งประเทศนะถ้าฟังนะก็คือ1ก็คือวันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ อันนี้ก็เชิญชวนทุกท่านแล้วก็ 8.00 ถึง 15.00 นะครับ แล้วก็ท่านไปตรวจสอบรายชื่อง่ายๆใกล้ๆท่านก็คืออยู่ที่ บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็หน่วยที่ท่านจะไปลง คะแนนนะครับ
อืมเจ้า
เจ้าอ่ะวันติดตี12พฤศจิกายนนี้พี่น้องเกษตรกรตีอยู่เป็นสมาชิกของกองทุนฟื้นฟูไปใจซิดกัน
ครับ
เจ้าวันนี้ขอบคุณนักๆทั้งสองท่านนะเจ้าตีในมา
เจ้า
ครับ
อุมาจ่าขอบคุณเจ้
เจ้
ขอบคุณเจ้
า
าเจ้า
า คุณผู้ชมเจ้าเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่นะเจ้าช่วงหน้ากลับมาติดตามตีน่าสนใจในรายการกันต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ